สวัสดีครับผมวันนี้มาบอกกับผมแดนแล้วนะครับแอดมินตีนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นงานตัวนี้เลยนะครับความขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับสิบสองเซนติเมตรนะครับขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับสิบสามเซนติเมตรนะครับความยาวเส้นผมอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรเลยนะครับรุ่นนี้ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ ผมไม่เลย จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงเลยนะครับสามารถปัดเปลี่ยนแทรกได้เลยนะครับ สวยมากนะครับตรงนี้สวยมาก ผมหนุ่มผมสวยผมลืนนะครับผมเกรดดีเลยนะครับผมรับประกัน เดี๋ยวผมมาติดในหุ้นให้ดูกันนะกิฟจะมีแต่วัดเต้ตัวนะครับลูกถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟเต้ตัวนี้ สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับว่าให้เหยียบกิฟเพิ่มตรงไหน ปัดปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดในหุ้นให้ดูกันนะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแต่นะครับสามารถสะทำความสะอาดได้ สามารถไดนีบหรือว่าดัดทำเคมีได้ทำซี่ไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับติดออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสามารถถัดผู้ได้ เดี๋ยวผมไม่แหล่รอยต่อของผืนงานจะไม่เห็นรอยต่อกันเลยนะครับ เนียนมากนั่งตีตาแต่เหมือนจริงเลยนะครับผมไม่บางด้วย สามารถปิดผมงอกผมงอกผมงอกหรือว่าผมเสียได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะมานี่ไปดูกันนะครับผมได้ทำการเปิดตีนี่เป็นตีเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางบริเวณบริเวณกว้างนะครับแต่การหรือว่าเอาไปเติมผมในปันนี้ได้เลยนะครับ นี่เผื่อให้เข้ากับทรงผมของเราเส้นผมของเรานะครับนี่เผื่อให้กลืนกับเส้นผมของเราได้เลย เติมผมไม่หน้าขึ้น ได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมได้นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถมัดรวบได้เลยนะครับมัดรวบได้มัดรวบหรือว่าตัดหูก็ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับปัดเปลี่ยนแทรกได้นะครับมัดรวบได้ต่ำซี่ไม่ได้นะครับจะเป็นงานผมแต่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้แหล่ก่อนผมจะปิดคลิปนะครับนี่ จะเป็นงานต่อมือนั่งที่ตาเสมือนจริงเลยนะครับสามารถปัดเปลี่ยนแทรกสายหรือว่าได้เลย นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ